สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับเรื่องราว drone ยักษ์ยานแม่ ที่ทำให้หน่วยโจมตีทหารสหรัฐรู้ทุกอย่าง และเป็นที่หนึ่งในสมรภูมิ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย drone อากาศยานไร้คนขับถูกใช้ประโยชน์หลายอย่าง ตั้งแต่ถ่ายภาพ วิดีโอ หรือทำการเกษตร หรือแม้แต่ drone ที่ถูกพัฒนามาเพื่อโจมตีโดยตรง ทำลายขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม เช่นไทยเองนำ drone มาติดระเบิด และทำลายฐานที่มั่นฝ่ายตรงข้ามได้แม่นยำ เพื่อลดความสูญเสียของทหารฝ่ายเรา แต่ตัวที่ผมจะพูดถึงมันต่างออกไป มันใหญ่ ฉลาด มันทำงานได้ สามสิบหกถึงสี่สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก บินสูงกว่าเครื่องบินรบ ทำให้หน่วยรบสหรัฐทำภารกิจสำเร็จอยู่บ่อยครั้ง มันคือ Northrop Grumman อาร์ คิว สี่ Global Hawk มันคือยานแม่ของสายสอดแนมที่บินสูงอยู่ได้นาน มันอาจจะไม่มีขีปนาวุธ แต่มันมีเรดาร์ความละเอียดสูง ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ กล้องคมชัดจับการเคลื่อนไหวของรถ และคนได้แบบรายหัว แยกประเภทอาวุธ ชนิดรถ มันตรวจจับได้แม้ว่าฝนจะตกหรือเวลากลางคืน มันช่วยลดความเสียหายให้ทหาร และสั่งโจมตีจากจุดอื่นได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะข้อมูลมันคืออำนาจ มันคือความได้เปรียบที่เหนือชั้น อาร์ คิว สี่ ถูกใช้งานเป็นหูเป็นตาให้หลายพื้นที่จริง ในเอเชียตะวันออกกลาง อัฟกานิสถาน ภารกิจสอดแนมทั่วโลก สามารถเข้าพื้นที่ฝ่ายศัตรูได้ด้วยเพดานบินสูงเกือบ สิบแปด กิโลเมตรจากพื้นดิน หรือเพดานบิน หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร มันบินอยู่เหนือขอบเขตของพิสัยอาวุธระดับต่ำ ลดการถูกโจมตี ตัวเครื่องหนักเพียง สิบสี่ ตัน ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียม ควบคุมเครื่องระยะไกลด้วยระบบดาวเทียม พิสัยบินไกลถึง สองหมื่น กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยระบบสอดแนมชุดเซ็นเซอร์ กล้องถ่ายภาพอินฟราเรด ระบบตรวจจับเป้าหมายเคลื่อนที่ สามารถมองทะลุก้อนเมฆ เห็นรถ เห็นเรือ ดักจับสัญญาณวิทยุ มันคือหูตาของกองทัพ ทำให้ อาร์ คิว สี่ ราคาแพงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ หรือ สี่พันสองร้อย ล้านบาท แพงกว่า เอฟ สามสิบห้า เลยทีเดียว อาร์ คิว สี่ มีราคาที่สูง ฟื้นฟูยาก สามารถโดนระบบต่อต้านอากาศยานระยะไกลได้อยู่ดี แต่ด้วยองค์รวมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลา ข้อมูล ความครอบคลุม ทำให้มันคุ้มค่าในสมรภูมิระดับยุทธศาสตร์สำหรับสหรัฐ และอีกหนึ่งตัวที่โคตรทันสมัยมันเกิดมาเพื่อฆ่า โดรนพิฆาต เอ็ม คิว ไนน์ Reaper หรืออีกชื่อ Predator มันเป็นอากาศยานควบคุมระยะไกลติดอาวุธได้ครบ เพดานบินระดับปานกลาง ความสูงในขณะปฏิบัติการ เจ็ดพันห้าร้อย เมตร แต่สามารถบินสูงได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ความเงียบทำให้มันน่ากลัว แม้มันบินอยู่เหนือเป้าหมาย สามร้อย เมตร ยังแทบไม่ได้ยินเสียง เหมาะสำหรับการลอบโจมตีอย่างมาก ความเทพของ Reaper นอกจากจะช่วยให้เห็นภาพมุมสูงเหนือเป้าหมาย ยังสามารถสั่งทำลายภัยคุกคามเหล่านั้นได้ทันที ด้วยประวัติภารกิจสังหารนายพลสำคัญของอิหร่าน โดยการโจมตีใส่ขบวนรถขณะเดินทางในแบกแดด นอกจากนี้ยังการันตีด้วยภารกิจในอัฟกานิสถาน อิรัก เยเมน ลิเบีย โดยภารกิจโจมตีครั้งแรกของ Reaper เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยการยิงขีปนาวุธเฮลไฟร์ใส่กลุ่มติดอาวุธในอัฟกานิสถาน Reaper มีพิสัยบินไกล หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักบินแค่บังคับจากฐานห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร มีระบบบินอัตโนมัติขึ้นลงได้เอง ควบคุมผ่านลิงก์ดาวเทียม มันบรรทุกอาวุธได้หลายประเภท ขีปนาวุธเฮลไฟร์ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ ระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง พาวีเว หรือระเบิด เจแดม ราคาเจ้า Reaper อยู่ที่ สิบหก ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ไม่รวมอุปกรณ์อื่น Reaper มันเป็นโดรนที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก ด้วยการเคลื่อนที่ชนิดแทบไม่ได้ยินเสียง กว่าเป้าหมายจะรู้ตัวก็อาจจะสายไปแล้ว และนี่คือ สอง โดรนเทพที่ผมมาเล่าให้คุณฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ